สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับ Coffee Break นะครับกับผมนะครับชัยยศ จิวางกูลนะครับกัจจังนะครับในช่วงบ่ายโมงนะครับ ก็โดยสรุปนะครับภาพรวมในช่วงเช้านะครับก็ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยทำได้ดีกว่าที่เรามองกันไว้นะครับเพราะว่า ในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยช่วงเช้าปิดบวกไปประมาณ6จุดนะครับก็คือ ตอบรับเกี่ยวกับในส่วนของ sentiment นะครับภาพรวมในฝั่งของตลาดหุ้นฝั่งเอเชียนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับประกอบกับช่วงเช้านะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับของประเทศไทยนะครับที่ทางท่านนายกนะครับมาฉีดวัคซีนโควิดนะครับแอสตราเซเนกาเป็นคนแรกนะครับของประเทศไทยนะครับที่ได้รับในส่วนของตัววัคซีนป้องกันโควิดในรอบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้นักทุนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าในช่วงเช้านะครับ หุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับส่วน ถ้าดูจำเนี้ยมันจะเป็น most active นะครับก็คือจะมีในส่วนของตัวการกุลที่มีข่าวในส่วนของการทำกัญชงกัญชาอะไรเงี้ยเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังพุ่งขึ้นมานะครับกลุ่มไฟแนนซ์มาดีนะฮะกลุ่มไฟแนนซ์มีทั้งสวัสด์นะฮะแล้วก็ KTC นะฮะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มค้าปลีกนะฮะมือถือนะครับ Com7 ก็มานะครับ SIS Synnex พวกนี้มาหมดเลยนะครับแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อันนี้อาจจะไม่ได้ติด most active เข้ามานะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นมาด้วยเช่นกันก็คือในส่วนของกลุ่มโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็น Centel Mint นะครับวันนี้ปรับตัวขึ้นมาหมดเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมในช่วงเช้านะครับโดยสรุปก็ปิดบวกไปประมาณ6จุดนะครับอยู่ที่1571นะครับ วอลุ่มการซื้อขายถือว่าพอได้อยู่นะฮะวันนี้ 50,000 ล้านนะพอได้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตนะครับในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคบ้างนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าในส่วนช่วงเช้านะครับญี่ปุ่นนะครับปิดบวกไปประมาณ150จุดนะครับ ฮ่องกงย่อลงมานิดนึงนะครับช่วงเช้านี่เกือบ200นะอันนี้ย่อลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ นอกนั้นก็บวกปลายนะลบก็ลบไม่เยอะนะครับอันนี้ก็ถือว่า sentiment แบบนี้ยังดูเป็นบวกกับตลาดหุ้นทิศทางช่วงบ่ายของเรานะฮะ ในส่วนของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับก็ยังลบอยู่36จุดนะครับน้ำมันลงอยู่ประมาณสัก62เซนต์นะฮะ โอเค นะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ก่อนจะไปอัปเดตนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตมาสวัสดีทักทายนักทุนนิดนึงนะครับ สวัสดีนะครับคุณพานินนะครับ คุณสุวรรณีนะครับคุณกฤษณานะครับ คุณพรพันธ์นะครับคุณชานะครับแล้วก็คุณเปรมนะครับแล้วก็คุณ รุ่งอรุณนะฮะคุณรุ่งอรุณอีกท่านหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็ทักทายนักลงทุนนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูใน ตัวดัชนีช่วงบ่ายนะครับว่าเราจะมองยังไงนะครับก็ช่วงเช้านะครับที่เราบอกว่า ตัวดัชนีเนี่ยน่าจะมีโอกาสย่อลงมาที่บริเวณ 1,560 จุดนะครับปรากฏว่าย่อจริงแต่ย่อไม่ถึง นะครับช่วงแรกๆเลยนะครับเปิดเขียวมานิดนึงปุ๊บทุบเลยนะครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับเกือบๆนะครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับ ทีนี้ ภาพเป็นยังไงก็มันก็ยังอย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้แหละว่าเรายังคงมองถ้ามันไม่หลุดแนวเนี่ย1560มันก็ยังไม่มีอะไร นะครับเรายังมองเป็นจังหวะของการเข้าซื้อและ rebound ได้นะครับและทีนี้พอเซ็ตเนี่ยสามารถที่จะ rebound ขึ้นมายืน1560ได้แบบชัดๆแบบเนี้ยผมก็ว่าช่วงบ่ายก็คงภาพหน้าตาคล้ายๆกับช่วงเช้านะครับก็คงจะมีภาพของการเก็งกำไรกันต่อนะครับโดยในช่วงบ่ายนะฮะเราให้แนวรับเนี่ยไว้ที่ประมาณ1565นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยให้ไว้ที่1575นะครับเราคิดว่าช่วงบ่ายน่าจะสวิงอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับ1565ถึง1575นะครับเพราะนั้นกลยุทธ์ก็ คล้ายๆเดิมนะครับคือถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปบริเวณสัก กรอบแนวต้านตรงนี้นะครับ1575อันนี้ก็เป็นฝั่งขายนะฮะ นะครับส่วนถ้ามีการย่อลงมา เลเวลนี้ก็แน่นอนอันนี้เราให้เป็นฝั่งซื้อ นะครับแล้วก็ ตัวสำคัญก็คือ1560อันนี้นะครับห้ามหลุดเลยนะครับถ้าหลุดอันนี้ควรคัดลอสด้วยนะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็น ภาพรวมของตัวดัชนีนะครับโดยสรุปภาพรวมในช่วงบ่ายเรามองเป็นลักษณะของการแกว่งตัว นะครับด้านบน1575ด้านล่าง1565นะครับเก็งกำไรในกรอบนี้นะครับแล้วก็ถ้าหลุด1560อันนั้นเป็นจุดคัดลอสออกไป นะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับในส่วนของ หุ้นแนะนำนะครับทางด้านกลยุทธ์นะครับกลยุทธ์ช่วงบ่าย มีแนะนำเป็นตัว SHR นะครับ ตัวอมตะนะครับแล้วก็ตัว EON นะครับส่วนประเด็นที่จะต้องติดตามในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับคือในส่วนของตัวการประชุมเฟดนะครับ ตัวที่ต้องติดตามเลยคือไม่ใช่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยไว้นะฮะแต่ว่าตัวที่จะต้องติดตามคือ แนวโน้มของถ้อยแถลงเขานะครับเกี่ยวกับความกังวลเรื่องเงินเฟ้อหรือเปล่านะครับหรือจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือลดการใช้ QE ลงหรือเปล่านะฮะอันนี้เป็นคำแถลงที่นักทุนจะต้องติดตามนะครับ ทีนี้มาต่อกันครับในส่วนของตัวหุ้นแนะนำนะครับตัวแรกเป็นตัว CPW นะฮะ ภาพรวมถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าวันนี้มีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็มา test บริเวณ high เดิมด้วย นะครับ volume มาด้วยนะครับ indicator ยกตัวขึ้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะ เบรกนะครับมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปนะครับเพราะนั้นเราแนะนำซื้อเก็งกำไร นะครับ แนวรับนะครับ 2.64 นะครับแนวต้าน 2.8 นะฮะ cut loss 2.56 นะครับ อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวธานีนะฮะ นะครับวันนี้ rebound ขึ้นมาสวยงามมากนะครับ ภาพของตัว ราคากราฟนะครับ กลับตัวขึ้นเป็นตัว W ชัดเจน นะฮะ แท่งเทียนปรับตัวขึ้น indicator มา volume มาด้วยโอ้โหเรียกว่าครบมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับแนวรับ 4.42 นะครับแนวต้าน 4.6 นะครับ cut loss 4.3 นะครับ มาดูในส่วนของหุ้นที่มี 4 in 4 out นะครับ 4 in จะเป็นตัว WA นะครับ Com7 JMart Hana นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอมตะ 4 out นะครับจะเป็นตัว MCS นะฮะGlobal นะครับ SPCG นะครับแล้วก็ศรีตรังโกลฟนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Human นะฮะ Human นะครับส่วนประเด็นข่าวอื่นนะครับวันนี้มีในส่วนของตัว Leo วันนี้มีในส่วนของตัว Off Day ด้วยนะครับ เผยออกมานะครับว่า2เดือนแรกธุรกิจโลจิสติกเนี่ยถือว่าดีมากนะครับพุ่งเลยนะครับหนุนให้ครึ่งปีแรกเนี่ยมีแนวโน้มว่าตัวธุรกิจจะเติบโตนะครับแล้วก็เชื่อผลงานปีนี้ทำได้ New High นะครับตั้งเป้าหมายเติบโตไว้ที่ 25% นะอันนี้สำหรับตัว Leo นะครับ ตัวที่2นะครับเป็นโรงพยาบาลธนบุรีนะอันนี้เยอะเลยนะครับโอ้โหตั้งเป้าหมายเยอะเลยตั้งเป้าปีนี้เติบโตที่ 7-10% นะฮะแล้วก็มีการเจรจาบริษัทพลังงานในประเทศนะครับร่วมทุนนะครับทำธุรกิจ healthcare นะครับซึ่งน่าจะคาดชัดเจนในปีนี้นะครับแล้วก็มีการนำเข้าวัคซีนซีโนแวคนะครับ 1.5 แสนโดสนะครับปลายเดือนพฤษภานี้นะครับแล้วก็อันนี้มาอีกแล้วนะครับช่วงนี้ฮิตฮอตมากนะฮะ ก็เจรจาศูนย์วิจัยจุฬาสระบุรีนะครับลุยปลูกสกัดกัญชงมาอีกแล้วนะฮะกัญชงมาอีกแล้ว นะครับช่วงนี้ฮิตมากนะฮะ มาข่าวสุดท้ายนะครับในส่วนของตัว GL นะครับอันนี้เตือนนักลงทุนนะ ท่านใดที่มี GL นะวันนี้เทรดวันสุดท้ายนะครับวันที่16มีนานะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้น SP นะเพราะว่าเขายังไม่ส่งงบการเงินนะครับ โอเคก็ครบถ้วนนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามบ้างนะครับ IRPC นะครับ IRPC แนวรับนะครับ 3.6 โทษทีครับ 3.74 นะครับแนวต้านตรงนี้เลยนะครับ 3.8 นะฮะต้องผ่านให้ได้นะครับหรือว่า จะอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับคือให้ยืน 3.8 แล้วค่อย follow นะครับแนวต้านถัดไปแถว4บาทนะครับ WHA นะครับแนวรับประมาณ 3.5 นะครับแนวต้าน 3.7 นะครับ HANA นะครับ HANA แนวรับประมาณ53นะครับ 52.5 ประมาณนี้นะครับแนวต้าน 55 นะครับแนวนี้นะ IRPC ตอบไปแล้วนะคุณพรพันธ์นะครับ Ever นะครับ Ever สัญญาณไม่ดีนะครับน่าจะพักตัวนะแนะนำ Wait and see ไปก่อนนะครับ TACC แนวรับนะครับ 7.9 นะครับแนวต้าน 8.3 นะครับ ครูแนะนำเมื่อเช้านี้นี่ครับก็ยังไม่ได้มีอะไรฮะราคาก็นิ่งๆนี่ ก็ไม่มีอะไรนี่ฮะคุณโมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนี่ฮะ ก็ราคาก็เหลืองมันเปิดโดดขึ้นไปแล้วมันก็ไม่เล่นวันนี้นะครับแต่ว่าทิศทางโดยรวมก็ยังไม่ได้เสียอะไรก็ยังไม่ได้หลุดแนวคัดล้อที่เราให้ไว้นะฮะ คุณบอยตอบ WHA ไปแล้วนะครับ เดลต้าอยากเล่นก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับเพียงแต่ว่า ก็อีกนิดนึงอ่ะขอให้มายืนตรงบริเวณเส้น10ก่อนนะครับประมาณสัก357นะฮะประมาณนั้นนะค่อยเล่นกันแล้วกันนะครับถ้ามันยังยืนต่ำกว่าเส้น10ก็อย่าเพิ่งรีบนะครับ BC จะไปต่อไหมแนวโน้มเนี่ยยังไม่หลุดเส้น10ก็ถือว่ายังมีแนวโน้มที่จะ rebound ขึ้นต่อนะครับแนวต้านก็ประมาณแถว11บาทนะฮะ โอเคนะครับก็ครบถ้วนนะครับ ฝั่ง YouTube นะครับตัวแรกเป็นตัวเมกานะครับ เมกาไม่ดีนะครับเมกานะครับไม่ดีนะราคาหลุดมาเลยนะฮะอันนี้ wait and see ไปนะครับยังไม่เล่นนะครับ JKN เป็นช่วงพักตัวนะครับแนวรับประมาณ 11.3 เลยแถวนี้เลยนะครับโล2วันนี้นะฮะ แนวต้านให้ไว้แถว12บาทนะ คุณปราณีถามตัววิกมานะครับก็เป็นตัวที่ผมแนะนำมานะครับก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ายังไม่หลุดเส้น10ก็ถือต่อได้นะครับ เจมาร์ทด้วยราคาเนี่ยมันขึ้นมาสูงนะครับตอนนี้เนี่ยลองดู RSI นะคุณมาซื้อที่84นะครับก็คงต้องรอย่อถามว่ามีย่อไหมผมเชื่อว่ามันมีย่ออยู่แล้วไม่มีหุ้นตัวไหนที่ขึ้นไปตลอดกาลนะฮะมันเป็นไปไม่ได้ มันมีย่ออยู่แล้วคุณก็รอจังหวะของการย่อลงนะครับ ส่วนถ้าจังหวะแบบนี้อยากจะเล่นก็ต้องยอมรับเรื่องของความเสี่ยงนะครับ มีจุดคัดลอสชัดเจนนะฮะ ส่วนแนวรับที่ผมมองไว้นะครับประมาณทักแถว38บาทนะครับ โอเคสำหรับ Coffee Break นะครับช่วงบ่ายนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในช่วงDouble Espresso นะครับกับผมช่วงสัญญาเทคนิคนะครับในวันพรุ่งนี้เช้านะครับส่วนบ่ายวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ